บริษัท ทีดีตะวันแดงจำกัด ซึ่งมีวิสัยทัศน์ในการสร้างเครือข่ายร้านค้าปลีกของชุมชน โดยชุมชนเพื่อชุมชน ชี้แจงกรณีร้านค้าเชียงราย โอนเงินล่าช้าอย่างต่อเนื่องมากกว่า แปดสิบ ครั้งจาก หนึ่งร้อยสามสิบ ครั้ง แต่บริษัทไม่สามารถเข้าไปเก็บทรัพย์สินของบริษัทออกมาจากร้านได้ จึงจำเป็นต้องแจ้งความผู้ดำเนินการในข้อหายักยอก ซึ่งต้องมีพยานหลักฐานเพียงพอ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงจะดำเนินการให้ ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายเรียกผู้ดำเนินการรายนี้แล้ว
สินค้าและอุปกรณ์ทั้งหมดประมาณหนึ่งล้านบาทที่อยู่ที่เขา นะครับ เมื่อเขาขายของแล้ววันรุ่งขึ้นนะครับ วันรุ่งขึ้นไม่เกินสามทุ่มเขามีหน้าที่นำส่งมาให้เรา นะครับ ถ้าไม่ส่ง วันถัดไปเราเห็นว่ายอดไม่ส่งก็ต้องทวงถามนะครับ ทวงถามไปแล้ว ไม่ส่งติดต่อกันสามวันสี่วัน เราก็จะบอกว่าถ้ายังไม่ส่งเงินมาอีก เราจะไม่ส่งสินค้าไปให้ขายแล้วนะ และถ้ายังไม่ส่งมาอีก เราก็จะบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็แปลว่าเราจะขอสิทธิ์ในการบอกเลิกสัญญา และถ้ามีการบอกเลิกสัญญา เราก็จะส่งคนเข้าไปเก็บสินค้า แล้วถ้าสินค้านั้นนะปรากฏเข้าไปถึงร้านโล่งเอาสินค้าเราไปขายหมดแล้ว เราจะมีทางเลือกยังไงครับ เราก็ต้องถือว่าเขาได้เอาสินค้าของเราออกไป นะโดยไม่สุจริต ก็ต้องเรียกมาเจรจามาชดใช้
ส่วนกรณีที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ลงข้อความโจมตีบริษัทให้เสื่อมเสียชื่อเสียงมาโดยตลอด บริษัทขอแจ้งให้ทราบว่าบุคคลนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับบริษัท ไม่เคยเป็น partner ถูกดี และข้อความที่ปรากฏอยู่บน เฟซบุ๊ก ไม่เป็นความจริง ทางบริษัทจึงได้แจ้งความในข้อหาหมิ่นประมาท และนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นอกจากนี้ยังพบว่าผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายนี้ไม่มีตัวตนอยู่จริง เป็นเพจอวตาร จึงขออย่าหลงเชื่อกับข้อความอันเป็นเท็จของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายนี้ พร้อมยืนยันว่าบริษัทดำเนินธุรกิจกับผู้ดำเนินการร้านค้าจำนวนมาก ทำทุกอย่างอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ค่ะ